สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 นะครับ ผมวันนี้โอ้โหแบบ คือมันเหมือนเป็นเกมที่ โอ้โห ใคร คือผมบอกแฟนเชลซีครับที่ อาจ จะมีบางคนหรือบางส่วนที่แบบ ไม่ได้ตื่นมาดูแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าพวกคุณพลาดแบบ คือพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของเชลซีไปอ่ะนะครับผมก็คือ โอ้โหแบบ ผมเชื่อเลยว่าแบบครึ่งแรกเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นฟอร์มที่ หนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของเชลซีในครึ่งแรกโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้แหละหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่บอกว่าดีที่สุดในตลอดทั้งซีซั่นนะเกมเนี่ย เป็นเกมหนึ่งเลยครับหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่ดูมานะครับในยุคทูเคิล นะครับ โอ้โหเล่นดีมากๆและมาแบบจัดระบบหลังสี่ด้วยนะครับ โอ้โหแบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับผมในเกมนี้นะก็เชลซีครับเลกแรกนะครับ CarabaoCup รอบรองชนะเลิศนะครับก็เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะสเปอร์ไป2-0นะครับผมจากคนในภาพครับไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็ ไคฮาแวร์ตซ์ยิงไป ฉลับดาวินสันซานเชสแล้วเข้าไปนะแล้วก็ลูก2ก็ เป็นฟรีคิกที่ฮาคิมซีเยตเปิดแล้วก็ ทากันก้าเข้าหม่งไปโดนเบนเดวิสนะครับโดนรู้สึกจะโดนหลังเหลือสักอย่างนะครับ เปลี่ยนทางเข้าประตูไปเฉยเลยนะครับ ลูก2นะครับในครึ่งแรกเชลซีคือปิดจ็อบตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่ครึ่งหลังแบบมีหวาดเสียวเล็กๆน้อยๆนะครับผมคือสเปอร์แก้เกมนะครับผมก็มีหวือหวาบ้างในช่วง15 นาทีแรกของครึ่งหลังแต่ว่าก็เชลซีก็กลับมาครองเกมได้นะครับผมแบบมีสมาธิแล้วก็ไม่ค่อยเสียบอลเท่าไหร่นะผมก็เลยจบเกมไปชนะ 2-0 นะก็คือ โดยรวมแล้วในครึ่งแรกถือว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวไล่ไปเลยครับในครึ่งแรกโอ้โหพอเปิดเกมมา ตอนจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงมาก็แบบ ดูเลยว่าเชลซีจะยืนกันยังไง สุดท้ายแล้วผมมองว่า formation หลักๆนะครับอาจจะเป็น กึ่ง 4-2-2-2 อ่ะ นะครับผมแบบ 4-4-2 ลักษณะแบบ ไม่ปีกก็เชิงไม่ปีกอ่ะแบบไม่ริมเส้นสุดเกินไปแล้วก็เบอร์คือหุบเข้ามาข้างในด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบ 4-4-2 แบบสมัยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะนะครับแบบไอ้2ตรงกลางอ่ะที่เป็นซาอุกับจอร์จินโญ่จะยืนต่ำเลยนะครับผมแล้วก็ ซีเอ็ดกับเมาส์จะยืนริมเส้นนะครับผมทั้งสองฝั่งนะเมาส์ก็อาจจะอยู่ทางซ้ายซีเอ็ดอยู่ทางขวาอะไรประมาณนี้วันนี้ซีเอ็ดอยู่ทางขวาอะไรประจำตรงนั้นแหละนะครับ แต่พอเล่นเกมรับมันเหมือนทรงเล่น 3-5-2 เหมือนกันนะครับนะทรงคล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมเวลา off the ball อ่ะแบบไม่มีบอลนะครับคือซีเอจะประจำการทางด้านวิงแบ็กขวาอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่า formation ยืนจริงๆอ่ะผมว่าหลัง4ชัวร์มากครับหลัง4เลยนะครับเพราะว่า รูดิเกอร์กับมาลองซาจะยืนประจำการนะครับผมเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนยืนตรงนั้นเลยแล้วก็อัสปิลิเกต้ากับมาโกลองโซจะคอยขึ้นไปเติมเกมรุกกันนะครับจอร์จินโญ่ลงมาเชื่อมบอลบ้างซาอูเนี่ยวันนี้ที่ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่เชลซีเลยนะเพราะว่าวันนี้ต้องอยู่ที่จังหวะด้วยจังหวะวันนี้เข้ากับเขามากวันนี้ตัดเกมได้หลายจังหวะมากส่งบอลเนี่ยไม่หวงบอลเลยนะครับออกบอลเร็วมากนะครับผมไม่หวงบอลไม่ จังหวะมากเกินไปเบิ้ลบอลเกี่ยวบอลแบบตะขอล็อกเลิกอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันติดตะขอเลยนะครับผมนะ แบบคือบอลไปกับเท้าเขาอย่างดีแล้ววันนี้ Man of the Match บางคนก็มองต่างๆไปแต่ผมให้ซาอูแล้วกันนะตัวผมนะ แบบคือเรื่องจังหวะสำคัญอ่ะในครึ่งแรกแบบตัดเกมนู่นนี่นั่นทำลายจังหวะเกมสเปอร์ตรงกลางอ่ะวันนี้ซาอูทำได้ แนบเนียนเฉียบขาดมากครับวันนี้ ออกบอลได้ดีซ้ายขวาโยกซ้ายโยกขวาเป็นประจำเลยนะเวลาเล่นครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีมาได้ประตูใน ช่วงเวลา นาทีที่5เลยนะครับเล่นแป๊บเดียวนะคือเชลซีเล่นเหมือนแบบ คือติดเครื่องเลยนะครับผมแบบลุยใส่สเปอร์เลยนะครับไล่บี pressing หนักมากนะครับผมแล้วก็มาได้ประตูจากคายฮาวเวิร์ตแล้วก็เป็นจังหวะที่ขึ้นมาทางกาบซ้ายนะครับผมมาลองโซ่ จ่ายขึ้นหน้าไปให้คายฮาวเวิร์ตคายฮาวเวิร์ตก็ลากไปแล้วก็ยิงยัดเข้าไปนะครับผมยิงจะให้เข้าเสาไกลแต่กลายว่ายิงแล้วไปโดนดาวิสันซานเชสเข้าประตูไปนะครับนำ1-0นะครับผมหลังจากนั้นเชลซีก็ ครองเกมได้ตลอดครับคือสเปอร์ขึ้นมาเชลซีก็ตัดเกมได้ตลอดนะครับอย่างที่บอกนะซาอูวันนี้ คือวันนี้จังหวะอะไรต่างๆมันเข้าทางเขาหมดเลยครับมันไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เข้ามานะครับผมที่ ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะเนี่ยแต่วันนี้จังหวะวันนี้ยอมรับเลยครับวันนี้ซาอูจังหวะต่างๆเข้าทางเขาจริงๆนะครับแล้วก็นักเตะทุกคนขยันมากครับขยันไล่บอลไล่ทุกคนเลยนะครับผมไม่มีขี้เกียจเลยนะครับไล่ทุกจังหวะเข้าจังหวะไหนลุมแย่งนะครับผมเวลาฮอยแบกได้บอลลุม โอลิเวอร์สกิปไล่ได้บอลลุมลูคัสมูล่าได้บอลลุมนะครับเป็นอย่างนี้ทุกทั้งเกมครับตลอดครึ่งแรกเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเชลซีวันนี้นะครับ ต้องปรบมือและชื่นชมจริงๆนะครับในครึ่งแรกคือถือว่าแบบ เป็นเกมที่ทำให้แฟนเชลซีนั่งดูเนี่ยไม่ง่วงเลยครับผมบอกเลยไม่ง่วงแน่นอนครับในครึ่งแรกเล่นสนุกมากเล่นแบบโอ้โหมีชีวิตชีวา นะครับจากปัญหาดราม่าลูคาคูก่อนหน้านะก่อนเกมนะครับผมแล้วก็กลับมาเล่นเกมนี้โอ้โหคือแฟนบอลก็ ช่วงจบเกมนะครับผมจบเกม90นาทีก็มีป้ายนะครับชูว่าเรา still เรายังเชื่อใจเรายังรัก ลูคาคูอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ คือวันนี้ ปฏิกิริยาลูคาคูเวลาบอลตายนะครับผมเขามองที่เพิ่มมาหน้าสำรองตลอดครับดูว่า ทูเคิลสั่งอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมคือตั้งใจมากทั้งทุกคนเลยนะครับวันนี้เสียบอลปุ๊บก็ไล่บีบไล่ pressing อะไรประมาณนี้ครับคือทุกคนเล่นได้ดีมากนะครับผม ก็เลยมองลักษณะแบบว่าอาจจะเล่นเป็น 4-2-3-1 บ้างเป็นบางจังหวะอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่า เล่น 4-4-2 หลักๆนะครับผมเพราะไคฮาวเวิร์ตกับ ลูคาคูเวลายืนก็ยืนคู่กันแต่ บางครั้ง ไคฮาวเวิร์ตก็โยกมาทางซ้ายแล้วเมสันเมาท์อยู่ตรงกลางเหมือน 4-2-3-1 ไกลๆนิดหนึ่งนะครับผมนะยืนตำแหน่งอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พอลูก2นะครับผมลูกที่2เนี่ยเป็นจังหวะฟาวล์ที่ลูคาคูเรียกได้คือเป็นจังหวะที่เชลซีสวนกลับนะครับคือบอลโยนยาวมาไม่แน่ใจว่าใครโยนไปนะครับผมลืมไปแล้วนะ โยนยาวมาแล้วลูคาคูเก็บได้แล้วก็ดวลรู้สึกจะดวลกับดาวิซอนซานเชสมั้งนะครับ นะ แล้วก็คือ ลุยไปแล้วแบบเอาไม่อยู่นะครับคอยแบกมาช่วยแต่ก็เอาไม่อยู่แล้วก็ดาวิซอนซานเชสก็ตัดฟาวล์ไปนะครับผมแล้วก็ได้ฟรีคิกทางกลับขวาของฝั่งเชลซีนะครับแล้วก็ขวาแล้วซีเอ็ดรับหน้าที่เล่นลูกฟรีคิกลูกนี้เปิดไปปุ๊บก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับก็คือพอเปิดไปปุ๊บเนี่ย ทากันก้าเขาตั้งใจจะสกัดนะครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่ามงแล้วก็ไปโดน ทางเบนเดวิส เข้าประตูตัวเองไปนะครับผมคือมันเป็นจังหวะ own goal ไปเลยนะครับลูกนั้นก็เชลซีก็นำ2-0ในนาทีที่34นะครับผมคายฮาวเวิร์ตนิ้วเขาอาจจะซ้นหรือหักก็ไม่รู้นะมีภาพอยู่นะครับแต่ว่าคือเจ้าตัวก็อดทนเล่นจนจบครึ่งแรกไปนะก็ต้องชื่นชมแล้วก็ เราก็ต้องดูอีกทีนะว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็พอจบครึ่งแรกไปครับเชลซีก็2-0ครึ่งหลังครับเชลซีก็เปลี่ยนตัวนะอย่างที่บอกนะว่าคายฮาวเวิร์ตออกแล้วก็ส่งตีมูแวนเนอร์ลงมาก็เหมือนแบบเล่นหน้าคู่ แบบจริงจังเลยนะครับผมแล้วก็ ซีเอ็ดจะอยู่ทางปีกขวาริมเส้นฝั่งขวาแล้วเมสันเมาส์ก็จะหุบตรงกลางบ้างออกไปเล่นข้างๆบ้างแล้วแต่ สถานการณ์นะครับผม คือเหมือนอาจจะเป็น 4-3-3 บ้างเป็นบางจังหวะนะครับผมเวลาเล่นนะครับผมในครึ่งหลังแต่ครึ่งหลังเนี่ย15นาทีแรกอย่างที่ผมบอกไปนะ คือพอเปลี่ยน เกมรับออกกับแมตต์เดลฮัตตี้ครับทางสเปอร์เปลี่ยนออกแล้วก็ส่งตองกีอันโดเบเล่ลงมาเสริมกองกลางลงมาที่ กองกลางครึ่งแรกสู้เชลซีไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็เปลี่ยนเอามานะครับผมเพื่อ ครองเกมตรงกลางสู้เชลซีนะครับผมแล้วก็ ถือว่าครึ่งต้นครึ่งหลังเนี่ยเล่นแบบโอ้โหคือหวือหวานะครับหวือหวาก็จริงแต่ เชลซีก็เหมือนรับมือกับสถานการณ์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมมึงอาจจะมีจังหวะลุ้นบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าก็ช่วยกันเคลียร์อะไรกันออกมาก็มีจังหวะหนึ่งที่ลุ้นของสเปอร์จังหวะช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจังหวะที่แฮร์รี่เคนยิงนะครับ แล้วก็ พอผ่านพ้นไปช่วง15นาทีในครึ่งหลังนะครับผมก็เชลซีก็เริ่มจะ กลับมาสู่เกมได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเชลซีก็เปลี่ยนตัวเอาซาอูออกนะครับผมแล้วก็มาเตโอโคซิลงมาแล้วก็เมสันเมาส์ออกนะแล้วก็ส่งรูเบนลอฟตัสชีกลงมา พอเปลี่ยน2คนนี้ลงมาผมมองว่า มันทำให้เชลซีในแดนกลางอาจจะขาดความเรื่อง พละกำลังไปนิดหนึ่งนะครับผมโควาซิชก็โอเคนะแต่ว่าวันนี้ลอฟตัสชีกอาจจะเล่นได้แบบ แปลกๆไปนิดนึงแล้วกันนะครับผมให้อย่างนี้นะแต่ว่าก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมนะหลังจากนั้นเชลซีก็เปลี่ยนอีกคนนึงครับเอาคริสเตียนพูลิซิชลงมาแทนฮาคิมเซียที่วันนี้จังหวะ1-1ใน ครึ่งหลังเนี่ย2จังหวะเลยนะครับ ทั้งจังหวะที่ แวร์เนอร์ตัดเข้าในนะครับผมนะแล้วก็ส่งให้ลูคาคูก็เบิ้ลออกให้ฮาคิมเซียเอี้ยวตัวยิงแต่ตรงตัวยิงเรียกนะครับตรงตัวฮูโกยอริส แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่มาโกลองโซเปิดมาจาก ทางซ้ายนะครับเปิดข้ามมาซีเยตอยู่ทางขวาพอดีแล้วก็ วอลเล่จังหวะแรกเลยนะครับแล้วก็เหินข้ามคานไปโอ้โหเป็นจังหวะ2จังหวะที่ ผมมองว่ามีโอกาสที่ขึ้นนำเป็น 3-0 นะครับผมแล้วก็อีกลูกหนึ่งติโมแวร์เนอร์ตัดเข้าในแล้วก็ยิงด้วยขวาเฉียดเสาออกไปนะครับโอ้โหแบบเป็นจังหวะที่3จังหวะที่เชลซี แบบน่าจะได้สักลูกหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เสียดายจริงๆนะครับผมนะสำหรับจังหวะนั้นเชลซีก็ มีจังหวะบ้างโต้ขึ้นมาบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่สเปอร์ก็พอพยายามขึ้นมาก็มีจังหวะลุ้นอย่างที่บอกนะครับ คือเขาเปลี่ยน ในช่วง10นาทีสุดท้ายที่ไบรอันกิลกับทางโลเซลโซลงมา มีจังหวะหนึ่งที่ไบรอันกิลดวลกับพูลิซิชนะครับผมแต่ว่าก็หลอกได้พูลิซิชหัวมุนเลยนะครับผมแล้วก็เปิดตบเข้ามาแล้วก็ น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนอ่ะผมจำไม่ผิดยิงไปแล้วแบบ เกป้าเซฟออกมาแล้วมาลองซาหรือลูดิเกอร์เนี่ยเคลียร์ออกมาครับเคลียร์ออกมาเลยนะครับคือ เหมือนจะมีตัวมาซ้ำอ่ะนะครับผมไม่แน่ใจเนี่ยอาจจะสับสนก็ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นแฮร์รี่เคนหรือใครนะครับผมก็ เซฟออกมาได้นะครับผมคือเชลซีช่วยกันเคลียร์ออกมาได้นะครับผมก็พ้นอันตรายออกไปแล้วก็ ทดเวลาประมาณ4นาทีนะครับผมช่วงท้ายเชลซีมีลุ้นนิดเล็กๆด้วยนะครับผมจาก จังหวะทั้ง มีจังหวะที่ลูคาคูบ้างนะครับผมนะ แต่ในครึ่งแรกเลยลูคาคูมีจังหวะหนึ่งที่มงเฉียดเสาไปนะครับผมก็น่าเสียดายลูกนั้นนะครับผมแล้วก็ มีบางจังหวะที่พยายามลุยแต่ว่าก็ยัง คือมีจังหวะหนึ่งที่บังกองหลังแล้วก็ตวัดด้วยซ้ายแต่ว่าก็ตรงตัวไม่ได้แรงอะไรอย่างนั้นขนาดนั้นนะครับผมก็ จบเกมไปครับเชลซีก็เก็บชัยชนะไปเลกแรกก่อนนะครับ2-0นะครับผมถ้า 3-0 ก็อาจจะสบายกว่านี้นะก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ว่าโอเคครับ ทุกอย่างมันสอบผ่านตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วคือแฟนเชลซีผมคิดว่าส่วนใหญ่พอใจเลยครับตั้งแต่ในเกมในครึ่งแรกนะครับผมครึ่งหลังอาจจะ เป็นจังหวะที่ผ่อนๆไปนะครับผมแล้วก็มีตะคิวด้วยนะซาอัสปิเวต้าก็เอาฮาวิเวลส์ลงมาแทนในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับผมก็จบไปนะครับ2-0นะครับไปดูรายชื่อที่ทูเคิลส่งมาคือฮูสกอร์เขาใส่มาเหมือนเชลซีเล่น 4-2-3-1 อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับกองหลังก็มี back four นะก็มีอลองโซมาลองซาลูดิเกอร์แล้วก็อัสปิริเกต้าวันนี้มาลองซาครึ่งแรกเล่นโอเคแต่ครึ่งหลังอาจจะมีจ่ายบอลเสียแล้วก็ทำฟาวล์ นะครับเสียใบเหลืองบ้างอะไรก็บ้างนะแต่ก็เข้าใจครับนะครับผมก็ ถือว่าทำผลงานได้หักล้างกันไปแล้วกันนะ ส่วนตรงกลางครับจอร์จินโญ่กับซาอูนีเกสนะวันนี้ซาอูสอบผ่านคือคะแนนเต็ม10ผมให้ 7.5 ได้ 8 เลยนะครับผมนะ ส่วน ตัวรุกนับก็คือเหมือนฮาแวร์ตซ์เล่น คู่กับลูกาคูแล้วกันนะครับเมสันเมาส์ปีกซ้ายแล้วก็ซีปีกขวาเอางี้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าบางครั้งก็เมสันเมาส์มายืนตรงกลางแล้วฮาแวร์ตซ์ฉีกออกมาเล่นทางซ้ายแล้วหน้าเป้าเป็นลูกาคูประมาณนี้ก็ได้นะครับมัน 4-2-3-1 นะครับผมตัวสำรองวันนี้5คนพอดีเลยนะครับติโมแวนเนอร์ลงแทนคายฮาแวร์ตซ์นะครับมาเตโอโคสิตลงมาแทนซาอู ลอตเตอร์ชิกลงมาแทนเมสันเมาส์ครับพูลิสิตลงมาแทนฮาคิมซีเยตแล้วก็ฮาวิเวลนะครับลงมาแทน เซซ่าอัสปิเกต้าวันนี้มีตัวสำรองดาวรุ่งเชลซีอีกคนนึงด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมดูชื่อนิดนึงนะชื่อ รู้สึกจะชื่อ ทาง วิลเลียมฮอลหรืออะไรนะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ลูอิสฮอลมั้งนะครับผมนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรนะครับ น่าใช่ครับเบอร์75ใช่ครับลูอิสฮอลนะครับผมพูดชื่อผิดตอนแรกขออภัยนะครับ เล่นมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับอายุ17ปีนะครับผมนะ ก็สัญญาเหลือถึงปี2023นะครับเหลือสัญญาอีกปีหนึ่งนะครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางเล่น แบ็กซ้ายก็ได้นะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางวัย17ปีครับสำหรับลูอิสฮอลนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับที่คือมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมเนี่ยที่เป็นดาวรุ่งนะครับมีไฮวิวกับลูอิสฮอล นะครับผมนะก็17ปีนะครับกองกลางนะครับผมตรงกลางนะ เล่นกลางตัวมิดฟิลด์ตรงกลางเลยครับเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้ครับคือเดี๋ยวผมพูดสถิติแล้วกันไม่ได้เอามานะครับผมไม่ได้ขึ้นมาในภาพนะครับก็เชลซีนะครับโอกาสยิงทั้งหมด19ครั้งนะครับเข้ากรอบ6นะครับครองบอลไปทั้งหมด 64% นะครับผมนะ แล้วก็ผ่านบอลไป669ครั้งนะครับก็ เตะมุมไป 5 ครั้งนะครับผมแล้วก็พาสคือส่งบอลสำเร็จนะครับผม 90% เลยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะความแม่นยำในการส่งบอลวันนี้ ทั้งออกบอลเร็วแล้วก็ไม่หวงบอลนะครับผมแล้วก็ส่งบอลแม่นยำด้วยนะครับผมสิ่งที่ ผมเอามาจากสควาก้านะครับผมจากสถิตินะครับที่ เชลซี ทำในเกมนี้ตลอด 90 นาทีนะครับผมนะก็ประมาณนี้พูดให้ฟังเดี๋ยวทบทวนอีกครั้งนะก็โอกาสยิง 19 เข้ากรอบ6นะก็เป็นสถิติปกติของเชลซีนะที่ตรงกรอบอาจจะไม่เยอะนะครับผมตรงกรอบ 6 นะครับได้มา 2 ประตูครองบอลไป 64% นะครับผมผ่านบอลไป 669 ครั้งครับความแม่นยำอีก 90% เลยนะครับแล้วก็เตะมุมไปตลอดทั้งเกมคือ 5 ครั้งนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ ช่วง AfterTheMatch ก็ให้กำลังใจกันต่อไปสู้ต่อไปเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ FA ครับช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับจะเจอกับ เชสเตอร์ฟิลด์นะผมจำไม่ผิดนะ ครับผมเดี๋ยวดูว่าแข่งวันไหนนะครับ คือวันนี้ต้องยกเครดิตกับทั้งทีมนะครับผมนะแต่ถ้าให้เลือกว่าใครเป็นแมวเนี่ยสำหรับผมนะก็คือซาอูนีเกสนะครับผม เจอเชสเตอร์ฟิลด์นะครับเตะ กัน ก็ วันอาทิตย์เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมนะสำหรับ โปรแกรมการแข่งขันในเดี๋ยวผมพูดมาเดี๋ยวมาพูดในช่วง before the match ในช่วงวันศุกร์นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่วงนี้เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับแฟนเชลซีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ